คุณเคยสงสัยไหมคะ ว่าทำไมตัวคุณหรือบางคนถึงรู้สึกดึงดูดคนรักที่มีรูปพรรณสัณฐานบางประเภทเป็นพิเศษ หรือรู้สึกดึงดูดคนรักที่มาจากบางเชื้อชาติเป็นพิเศษ บางคนชอบสายฝอผมบลอนด์บางคนชอบแขกขาว บางคนชอบอาตี๋อาหมวย หรือบางคนอาจชอบคนผิวสี ความรู้สึกแบบนี้หรือสเปคของเราเกิดขึ้นจากอะไร เป็นไปได้ 2 ปัจจัยค่ะ ตัวแรกก็คืออาจเป็นเพราะว่าในอดีตชาติคุณเคยเกิดเป็นคนเชื้อชาตินั้นค่ะ ความรู้สึกเก่าจากอดีตชาติเลยสร้างแรงดึงดูดให้คุณชอบคนเชื้อชาตินั้นเป็นพิเศษค่ะ แต่ในหลาย ๆ ครั้งคุณอาจไม่ได้ลงเอยตามสเปคที่คุณชอบค่ะ เพราะคนรักของคุณไม่ได้เกิดตามเชื้อชาตินั้น ปัจจัยที่ 2 อาจเป็นเพราะว่าคุณสามารถสัมผัสข้อมูลของจิตวิญญาณของคุณได้ ว่าคนรักของคุณในชาตินี้จะเป็นคนเชื้อชาติไหนค่ะ เลยสร้างแรงดึงดูดให้คุณชอบคนเชื้อชาตินั้นเป็นพิเศษค่ะ หรืออาจเป็นได้ทั้งสองกรณีค่ะ คือคุณเคยเกิดเป็นคนเชื้อชาตินั้น และคนรักของคุณในชาตินี้ก็เป็นคนเชื้อชาตินั้นค่ะ หรือถ้าคุณไม่มีสเปคของตัวเอง อาจเป็นเพราะว่าคนรักของคุณเป็นคนเชื้อชาติเดียวกัน หรืออาจเป็นเพียงคุณไม่สามารถสัมผัสข้อมูลของจิตวิญญาณได้ ไม่ว่าจะสัมผัสข้อมูลนั้นได้หรือไม่ได้ ไม่ใช่เครื่องวัดทางจิตวิญญาณของเราค่ะ